นวดเลย นั่นแหละ นวดไปเลย นวด นวดเลย นวดเลยค่ะ
เป็นดินน้ำมัน
มันดีน้ำมันเลยไหม ดูน้องหัวเราะใหญ่เลย โชว์มือตรงนี้ นี่ วันนี้มาปั้นเร็ว นะ นี่แหละลูกทำไปเลย ปั้นกลมๆแบบนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราทำให้พี่ๆเขากินกันนะลูก
เนี่ยดิน
เอามาเลยอยากกินโอเค
ดีนินปั้นสนมีไม่ปั้นเจ
อะไรนะคะ
ชนมีไม่ปั้นจะสามีปั้น
คืออะไรลูก
ทำไม มันหมดแย่
โอ้เก่งมากเลย เอาให้เกลี้ยงเอาให้เกลี้ยง
ทำไมเราไม่หมดแย่
นี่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 ให้ดู นี่ เอาเหลือสีเหลืองมาปั้นสีเหลือง เอาปั้นให้เอารวมให้มันเป็นก้อนเดียวกันก่อนตอนนี้มัน ยังไม่
มันยีบใส่
จะเสร็จแล้วลูก อุ้ย
ยวน
หล่นเลย
เดินยน
หล่นเลย
ยุนตุนโต ไม่ใช่หยนตุนดินหยนตุนโต
หล่นตั้งโต๊ะหล่นตั้งโต๊ะก็หยิบขึ้นมาได้ เราแล้ว
อยากกิน
เอาให้หมด
อยากกิน
ได้เลย ได้เลยอยากกินใช่ไหม
อยากกิน หมด
โอ้ หลังๆมารินดูรี่นะลูกก้อนใหญ่เชียว เดี๋ยวเราไปต้มน้ำกัน ใช่ ใส่เข้าไป
มัน <laughs> โอ้
นี่
มันโยนอ่ะ
มันหล่น
ชิมได้นะคะ
ลองชิมดูไหม
แต่เอาอันใหม่ไหม
อันนี้หล่นเราก็ทิ้งไปเลยลูกไม่เป็นไร
อ่ะหนูชิมอันใหม่ค่ะ
อันนี้อะไร
หล่นแล้ว
ทิ้ง
เอาลองบี้ดูก็ได้นะไม่ลองบี้ดูก็ได้นะ
อยากกินอ่ะ
ลองชิมดู
อ่ะทานได้ค่ะ
เป็นยังไง อร่อยไหม
ขอดูหน้านะ
<laughs> ไม่อร่อยอ่ะ มันยังจืดอยู่ใช่ไหมมารี
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวรอกะทิก่อน
ไม่อยากให้มือ
สวยๆนะคะ
นี่
โอเคตัดเสร็จแล้วค่ะ
มาริน
น้องใช้ช้อนค่ะ
เอาช้อนเลยช้อนช้อน เป็นไง <laughs> อร่อยไหม อืมอืมอืม ให้กี่คะแนน
ให้3คะแนน
ให้3คะแนนเต็มเท่าไหร่คะ
ได้
ได้ไม่นะ
ผีนี่มันทำเองมันก็กินเอง
ฝีมือไม่ทำเองมันก็กินเองใช่เป็นยังไงคะ
เค็ม
เค็มๆแล้วเป็นยังไงอีก
แล้วว่าเป็นดำดำ
แล้วรสชาติมันเป็นไอ้ texture มันเป็นยังไงคะ มันนิ่มๆหรือเหนียวเหนียว
ไหน
เหมือนเยลลี่เหรอ โอ้ อร่อยมาก เกลี้ยงเลย อร่อยสุดๆ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ สุดยอด
นิ่ม